ว่าเอาเลยเย็ดแม่ ประตูกองงานบ่ายสามปิดใช่ไหม
อ่า
มันโพกหัวยังกับชุดทหารลายพรางกันมาแบบว่า อัปเดตแบบว่านี่ อาบน้ำอยู่
โอ้โหโจ้จำแม่นหน่อยโจ้จำแม่นเออ
จำได้ไหม จำได้ไหม ไม่อาบน้ำอยู่ข้างบนไม่รู้ไม่เห็นแบบว่าแต่พวกมึงอะตึงกำลังแล้วไอ้สิบเอ็ดทหารเสือนะกูจำได้ไหมกูไม่ได้กลัวแม่งเลยสัตว์
เออ
เอาจริงๆคนดีกูเคารพ แต่ถ้าคนเหี้ยมาเลย
เออ
ไม่ว่าจะแก่วิเศษแก่มหัศจรรย์แก่ผงชูชีพแก่อะไรวัดไก่เตี้ยอะไรรวมๆแล้วเลยนี่คำเดียว แก่เหี้ย ถ้าเจอกูอะไรยัดแม่ยุคนี้ยุคกู
ไอ้
ยัดแม่มึงจำไว้เลยยุคกูโจ้บ้าไม่เคยก้าวก่ายใครแต่อย่าเซเข้ามานะ
เฮ้ย
เย็ดแม่ เย็ดแม่ไม่ต้องพูดกันเยอะ ถ้ากูพลาดไปหาพวกมึงใช่ป่ะมึงจัดกูได้เต็มเครื่องเลยเพราะกูเนี่ยเคยอยู่แก๊งคณะตัวชามึงเตะไปเหอะจนพอมึงจะเหนื่อยอะ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูไม่สนแต่กูว่าไม่ไปก้าวข่ายใครใช่ไหมไปวันสองวันแรกอะชุดลาดยาวย้ายมาจำได้ไหมไม่เคยเข้าเรือนจำแบบว่าวัยหนุ่มปทุมมันเป็นยังไงวะ
ตอนนั้นพี่เคไม่มา
ไอ้ ไอ้ยังเหรอ
ยัง
แต่โจไปแล้วอะตอนนั้นอะ
อืม
คือว่าโจไปแล้วตอนนั้นยังเป็นแบบว่าไอ้หนุ่มกิ๊กก๊อกแบบว่าหน้าอ่อนกิ๊บเลยอะแต่กูก็จ้างให้พวกกิ๊กโกมาให้กูเป็นน้องนะ
อืม
กูแดกวันละพันเจ็ดมึงเลี้ยงกูได้ปะล่ะ แล้วกูจัดให้มึงแบบครบเครื่องเลยกูก็พูดแม่งอย่างเงี้ยมึงถาม
เออ
แอบแบบว่าแอบเหมือนจะว่าจะจีบกูอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ถึงบอกไงว่า
เสียหายหมด
เย็ดแม่ก็ลายท่วมแบบนี้แม่กูก็ตกใจเหมือนกันกูไม่เคยเจออ่ะ แล้วร้อนแรงร้อนแรงมาเจอกัน คือกูย้ายจากลาดยาวมาชุดเก้าสิบกว่าคนน่ะย้ายมาตอนมืดอ่ะอุ้มมาพูดง่ายๆนั่นแน่ใช้คำว่าอุ้ม อุ้มนี่ก็คือว่าต้องพวกแบบว่าสุดๆแล้วที่ลาดยาวใช่ป่ะ
อืม
ก็หนึ่งในนั้นก็มีกูอ่ะ
อื
ไอ้เหี้ยกูก็ไม่ได้สุดหรอก
ม
แต่กูก็ไม่มีที่หยุดอ่ะ
อืม
ไอ้เหี้ยก็ไปเดี๋ยวเดินเข้าไปเลยวันแรก มีเจ้าหน้าที่มาคนหนึ่งมึงรู้ไหมว่าใครเด็ดแม่พูดนี่สะอึก น้องๆมาดำเลยอะไอ้เหี้ยนี่มาเลยไม้ลวกพวกมึงยืนทำเหี้ยอะไรกันแม่เหวี่ยงไม่ได้ดูเลยว่าโดนหน้าโดนตา เจ็ดแม่เป็นมึงมึงทำยังไงวับ หมอบครับเย็ดแม่ขี้หมูขี้แมวขี้ต้องหมอบครับ ถ้าใครไม่หมอบทำไงมึงรับได้ไหมล่ะ ไม้ลวกที่แบบว่า ไม้ตันน่ะมันหวดแบบหน้าเน้อมึงกูไม่สนนะแล้วมันแหวกตรงกลางไปเลยนะ มึงนั่งไหมมีใครมีอะไร เอาออกมาให้หมดตอนนั้นไอ้เจดอยู่แดนห้าไอ้เต้ด้านในอยู่แดนห้า
อืมอืม
ผู้ใหญ่ต้น
อืม
ที่แบบว่าที่แบบว่าจี๊ดจี๊ดเขาบอกว่าจี๊ดจี๊ดเราก็ไป คนเราอ่ะเข้าไปเนี่ยเราอยู่คุกมาแล้วใช่ไหมเราต้องถามแล้วว่าเฮ้ย ที่นี่แดนนี้ของใครใช่ไหมถูกป่ะเพื่อจะเอาตัวเองรอดถูกป่ะทุกคนแหละเราก็ไปเลยฟุ๊บเฮ้ยแดนนี้ใครเจ๋งวะแล้วพอฟุ๊บเราก็ยังเด็กอยู่อ่ะใช่ไหมโอ้ยเชี่ยตัวลายพอยเลยเว้ยจัดมากูว่าชัดเจนว่ะตัวนี้ไม่ชัดบางคน
อืม อืม
หลายคนโอ้โถ
หลายคนนะ
ไอ้เหี้ยหลายคนเลยมันมีอยู่คนนึงแต่ไม่ไม่อยากจะเอ่ยนามเขาไปท้าทายเขาดิ
อ๋อ
ไปท้าทายเพื่อนเราเองนั่นแหละที่ โลโก้เดียวกับเราเลยจบเออไปท้าทายเขาดิ
เออ เออ
พี่กล้าซอยผมปะล่ะ
เออ
ถ้าพี่กล้าพี่เข้ามาเลยผมรอในบล็อกเนี่ย
เออ
แป๊บเดียวไอ้นี่เขาลุกเลย มึงท้าใครเนี่ยสัตว์ปังปังเจ็ดมากระทืบไปเยียนัดเฉยเลยไปเข้าไปรอไอ้สัตว์ในบล็อกเร็ว เร็วเย็ดมากทำไมกูเพื่อนเล่นมึงเหรอเฮ้ยเย็ดมันนั่นงงเลยบอกพี่ผมเล่นกับพี่นะเนี่ย ลายท่วมเลยนะสักหมวกเหล็กอะนะ
อ๋อเออ
เออ
สักเป็นหมวกเหล็กแบบว่าคอลายจอลายแบบโอ้จัดมากของแท้เลยจัดมาก
เออ
กูกูนั่งนิ่งเลยกูนอนนิ่งเลยกูพูดได้คำเดียวกูนอนนิ่ง
เออ
กูกลัวเลยอ่ะกูพูดจริงว่ากูกลัวเลย
เออ เออ
ปึ๊บ ปั๊บเข้าไปฟุบไอ้นี่ไม่ซอยไม่อะไรเลย นั่งเรียกเพื่อนไปเด็ก มันเรียกบ้านมันในบ้าน
อืม
ทางบ้าน
โอ้โฮ
ฮึมทางบ้านเข้าไปตอนนั้นห้องนั้นนอนประมาณเจ็ดคนบ้านมันอ่ะ
อืม
ฮึม มึงเคยเห็นหนังตะลุงปะล่ะ
อ่า
สี่กระเดื่อง
โอ้โฮ ยังไง
ฮึม ถ้ามันเจ็ดกระเดื่องได้กูว่าแม่งคงเจ็ดกระเดื่องไปเลยเพราะมันจะได้รับทีเดียวไปเลย
เออ
แต่นี่แม่งจัดได้สองรอบ เย็ดมาสี่กระเดื่องมึงทำไปได้ยังไงเย็ดแม่แล้วกูถามว่าโอ้โหแล้วสีพี่เขาแน่นตับเลยนะ
อือ
เออ
อืม
ฮึมเย็ดแม่เขาตีเป็นวิวหมดอะสภาพนั้นอะ
พี่เป็นวิว
ตีเป็นวิวตีเป็นวิว
เออไอ้เหี้ยกูไม่ได้ว่าสรรหาคำพูดมาพูด
โอ้โฮ
กูเนี่ยแหละเป็นคนพูดเองไอ้คำว่าวิวเนี่ย
ตี ตีเป็นวิว
เออ
เพราะว่าวิวมึงสวยจัดเลยเนี่ยสภาพเนี่ยโคตรเซ็กซี่เลยมันพูด
เลยอะเออ
เออ
ได้ยังไงเนี่ยแม่กูผู้ชายไอ้เหี้ย กูถึงบอกแล้วว่าสักเยอะๆไม่ใช่ว่าน่ากลัวนะกูพูดจริงพวกเขาตีเป็นวิวเนี่ยสภาพเนี่ยไอ้เหี้ย อ๋อเราก็เพิ่งรู้ว่าเขาแทงไว้ทำไม
เออ
แทงไว้ขู่แค่คนใหม่
อ๋อคนใหม่
เอ
อืม
อ๋อ
อพระโถกูถึงบอกใครจะแทงก็แทงมึงไม่ต้องอะไรมากมายเพื่อนผมคนหนึ่งที่ผมเคยเอ่ยนามไปคนนี้ผมเอ่ยได้อยู่แล้วผมไม่ได้ว่าอะไรเพราะผมรักมัน ตั้มเฉยเคยได้ยินไหม
<laughs> ทำเฉยเหรอ
ก็ดูในไลน์เขาไม่ค่อยมีอะไรเลยเห็นปะล่ะ แต่มันไม่เฉยจริงๆนะ ตัวเนี้ย ตัวนี้ไม่ได้ว่าเฉยนะ
เออ
ก่อนที่จะเฉยเขาก็เคยใช้โลโก้เดียวกับผมมาก่อนนะ
เออ
ใช่ไหมถูกไหมครับซีโร่
ใช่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 
ถูกไหมครับ
ใช่ใช่
ตั้มอะไรตั้มบ้าไอ้ยัดแม่ใครวะ
ตั้มบ้าใช่ใช่ใช่
ยัดแม่เราก็ยัดแม่อยากรู้ว่ายัดแม่ตั้มบ้ามันจะบ้าแล้วแค่ไหนวะใช่ป่ะ
เออ
ฮึม มึงลองไปบ้ากับมันดู
จริง บอกเลย
ไปครั้งแรก
กันละ
อืม
ผมจะเป็นคนคอยจัดกับข้าว
เออ
และจะทะเลาะอยู่แค่คนเดียว
ใคร
ไอ้เต
ตั้งแต่
้
ตั้งแต่สารเด็กก็
ดนัย
สารเด็กอะใช้ฉายาตั้มบ้าสารเด็กอะ
ก็คือว่าเป็นเหมือนแบบว่า บ้านเดียวกันแบบว่าอยู่แถวแถวบ้านกัน
อืม อืม
ทะเลาะอยู่แค่คนเดียวบางวันผมงอนไม่กินข้าวที่บ้านเดินมาถาม
อืม
บอกว่า โจ้มเป็นเหี้ยไม่กินข้าวที่บ้านแล้วแกงเกิงไม่สั่งไอ้เหี้ยแล้วเขาแดกอะไรกัน คุณก็หากินเอาดิ เพราะทุกวันนี้ใครใครใครเบิกเพราะตอนนั้นเราก็พอจะมีแบบว่า ขยับทำนู่นทำนี่ได้เข้าใจปะล่ะเออ่
นี
ก็พอพวกเพื่อนเราคนหนึ่งที่เป็นสีกับเขาก็คือโอ๊ต
ขยับขยับ อืม
ไอโอ๊ตเสือป่า
โอ้ตลิ่งชันอ่ะ
ใช่ไหม
เด็กเสียป้าเราเด้อ
ใช่
แต่โอ๊ตเนี่ยเป็นคนมาแนะนำให้ผมเพราะว่าอะไรเพราะตอนนั้น
อืม
ชั้นสามเราตึงจัดเลยอ่ะ
นี่
ก็เข้าไปถามได้มีใครกล้าทำบ้างวะเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่อะไรเขามาเดินดูในสโตร์ข้างหลังอ่ะ ผมเขียนเลย ประกาศว่าอะไร หลอดแก้วมีให้เช่านะครับ ไอ้เหี้ยกูเนี่ยแหละกูเนี่ยไอ้เดินมาปุ๊บ หัวลายเดินมาเลยส่งเขาเดินหนีอยู่แล้ว เหมือนที่นั่นของเขา แต่ก็จริงนะของเขานะเขาเดินเลยปุ๊บเฮ้ยเอ้ยไอ้โอ๊ตเสือป่า เฮ้ยเอ๊ะแม่นี่ใครเขาเขียนที่อะไรวะเนี่ยแล้วตอนนั้นน้ำแข็งเข้าใหม่ๆเลยอะ
โอ้โห
โอ้โห ไอ้ตัวเหี้ยนั่นเองไอ้สัตว์เขาไม่สนโลกเลยตั้งแต่เขาพอป่ามิตรไปใช่ไหมก็ ใครเข้ามาก่อนวะ แล้วก็ค่อยมาเป็นพี่ใหม่ตอนนั้นยังไม่เป็นลูกน้องพี่ใหม่เลยใช่ป่ะ
อืม
เราก็ไป
ยังยังตอนนั้นยัง
เออ
ยังไม่ใช่พี่ใหม่
เราก็ปุ๊บอ่าพวกเนี้ยสิบเอ็ดราศีเขาลงมาไง เราก็ไม่รู้จะทำไงเพราะเราก็เราอยู่เก่าอ่ะ เราก็ต้องปึ๊บบอกเขาเลยว่าทุกอย่างเป็นอย่างนี้แล้วเขาก็จะมาบริหารให้เราเองใช่ปะล่ะว่าเฮ้ยมึงควรทำอะไรมึงควรดึงใครมาเป็นเด็กยอดอะไรแบบว่าเข้าใจป่ะแบบว่าทำให้ในบ้านสบาย นี่คุกมันต้องอยู่อย่างนี้ครับผม คือเอาในบ้านให้สบายไว้ก่อน แล้วก็มีอยู่คนนึง
ใคร
มึงลองไปแตะในบ้านมันดูดิ ไม่ว่าใครทั้งนั้นหรือว่าเดินเฉี่ยวที่นอนมันก็ได้
อืม
เพื่อนผมคนนี้แหละสีกันเลย
ใครอ่ะ
มันตามเรื่องทุกกระบอกเม็ดลูกอมเม็ดเดียว มันเตะเขาเกือบตายเพื่อน
ใช่เหรอ
ไม่ต้องบอกนะว่าใครที่กูบอกว่ากูไม่ยุ่งกับมันนะก็พวกเขาตึงจับเลยไอ้สัส ไอ้เหี้ยไอ้คำว่าตึงจัดเนี่ยแหละมันมาจากแผลนี้แหละ
เหรอ
ไม่ว่าอะไรทั้งนั้นกูตามหมดไม่ว่าจะเรื่องส้นตีนส้นมืออะไรแบบว่าเดินมองหน้ากันหรือว่าจะแบบ วิ่งต่อแถวไปเข้าร้านค้าอะไรเงี้ย ถ้าเด็กในบ้านเขาไปบอกอะคือไอ้เฮียนั่นบรรลัยแน่ <laughs> ไม่ว่าไม่ว่าบ้านมันจะพันคน หรือว่าเป็นลูกนายกสสอะไรก็ว่ากันไปอะแหละใช่ไหมล่ะ พวกพวกเขาจัดหมด ลูกทหารเหรอ <laughs> มีนะลูกทหาร
มีเหรอลูกทหารด้วยเหรอ
เอ อเคยมีอยู่ครั้งหนึ่งถ้าจำไม่ผิดลูกเขาเขาเขาก็ยิ่งใหญ่อยู่ที่ปทุม พูดง่ายๆเลย
อืม
ไปทำอะไรวะไม่ทำงานหรือว่าไปหยิบเลี่ยม ไปหยิบเลี่ยมพี่หำเอาไปเกินหรือว่าอะไรนี่แหละ
อืม อืม
และเขากับเสือ ต้องเรียกเสือเลยเสืออ้ำ เขาตีคู่กันอยู่สองคนนี้
อืม
ป๊าบเสืออ้ำแม่งใส่รองเท้าดิ เราก็นึกว่าจะไปเตะบอลออกไม่ใช่ ไอ้เหี้ยนี่นั่งอยู่ปุ๊บเสืออ้ำมาเลยไอ้แน่ไอ้ตึงแม่งยืนอยู่
ไอ้ตึงไอ้ตึง
ไอ้ตึงไอ้ตึงไอ้ตึงจ๋าแม่งยืนคุมเชิงไม่ได้คุมเชิงหรอกก็ดูว่า ปึ๊บไอ้อ้ำมาใส่เลยปั้งปุ้งปั้งปุ้งปั้ง มึงใส่นันยางไปไหนไปเตะไอ้เหี้ยเนี่ย ไอ้เหี้ยกูรั่วเลยแย่งเลี่ยม
แย่งเลี่ยม
ไอ้เหี้ยกูไปสืบไปทีเรื่องแย่งเลี่ยม
อืม
แต่ไอ้ตัวเนี้ยไอ้ไอ้ตึงเฉยเนี่ย
เออ
คือว่าเขาจะไม่ค่อยพูดหรอก เขาจะยิ้มยิ้มแบบแล้วฟันเขาจะเหยินหน่อย
ไอ้สัส
ไอ้เหี้ยเขาจะแบบว่าตึงแบบว่า แต่ก็ถามว่าตึงไหมก็ ก็กูกล้าพูดได้เลยว่าทุกบ้าน
อืม
มีคนเดียวที่มึงทำเด็กในบ้านไปแล้วเนี่ยไม่มีเรื่องไหนปล่อยผ่านกูกล้าพูดได้เลยว่าปล่อยผ่านไม่ได้ เสียตั้งแต่นั้นมามึงเชื่อไหม โทษกูสิบหกปี ไม่รอลงอาญามีคู่คดีสามคนถูกไหมคู่ดีกูติดสี่ปีกว่าคนหนึ่ง
อืม อืม
อีกคนหนึ่งติดหกปีฝ่า
แล้วมึงอ่ะ
สิบปีฝ่า เพราะไอ้คำที่บอกว่าเสียไม่ได้
<laughs>
ไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะแล้วนะปึ๊บวันนั้นเลยปั๊บวิ่งออกมาปึ๊บปั๊บ เจอเลยก็แบบว่าไม่รู้จะยังไงแบบมีเรื่องทะเลาะกันนิดหน่อยคือว่าทะเลาะกันเองที่อ่าที่จะบอกว่าที่ถึงตั้งฉายาให้เขาว่า ตั้มบ้าตอนนั้นน่ะพูดแบบตรงว่าไม่ถูกกับมันเหมือนกัน
อืม
เพราะว่าอะไร
อืม
มันโลโก้เดียวกับเราดิ
อืม
เฮ็ดแม่เราต้องบ้าฝ่ายใช่ไหมถูกป่ะ
<laughs>
แบ่งบอล
อืม
เราจะชอบเตะบอลออกกำลังกายใช่ไหมแล้วฝั่งธนเนี่ยไม่รู้เป็นส้นตีนอะไรนะมีบ้านบนบ้านล่าง
เออ
จะต้องแยกครอบครัว ไอ้สัตว์ บ้านบนน่ะพี่ตึงเขาตึงอยู่
<laughs>
แต่บ้านล่างอ่ะผมก็ได้อยู่นะชัดเจน
เออ
ผมกับเบนซ์โอรสเนี่ยมันของแท้นะ
เฮ้ย
ไอ้ไอ้เบนซ์เนี่ยทำเป็นเล่นนะ
อืม
มันสุดแท้เลยอ่ะ
เออ
ปึ๊บแต่ เบนซ์แท้เหรอ
อืม
มึงเจอเฉยไปหายบ้า กูพูดจริงๆไอ้เบนซ์ยังวิ่งแบบบางครั้งนะเขาทะเลาะอะไรกันไม่รู้นะเบนซ์รีบมาบอกเราเลย
<laughs>
คนอื่นนะมันคุยได้
อืม
แต่ตั้มเฉยมึงไปคุยเด้
<laughs>
กูยังไม่คุยเลยกูว่ากูบ้าอะไรยัดแม่กูยังไม่คุยกับมันเลยยัดแม่คุยกับมันได้ที่ไหนแป๊บเดียวจะลบอย่างเดียวเลยไอ้เหี้ยไม่ลบก็ลุกเตะหน้าแม่งเลย
<laughs>
ไอ้เหี้ยกูรั่วแม่งเลยปึ๊บวันนั้นเลยลงมาฟ้ากะว่าไงวันเสาร์อาทิตย์เตะบอล
เออ อืม อืม
เราก็จะแบ่งทีมทีมละสี่คนจำได้ไหมแบ่งทีมเราอยู่ทีมไอ้แจ็คบ้านล่าง
อืม
ไอ้แจ็คแห้วจำได้นะไอ้แจ็คเป็นกองหลังเราไอ้โจ้วัดพับปะวะ
อา
ตอนนั้นก็มีใครไม่รู้ว่าบ้านฝั่งธนน่ะมีเราอ่ะฟ้าบมีบ้านบนมาขอเตะด้วย แล้วเวลาเนี่ยมันก็ต้องสลับกันไปคือยิงเข้าแล้วก็ออกถูกไหม
อา อา
เจอพี่บ้านบนเขาขอเล่นด้วย พี่ตึงเขามาขอเล่นด้วย
<laughs>
ไอ้เหี้ยเราก็อยากจะแบบว่าทดสอบว่าเฮ้ยยัดมามันยังไงวะมันของแท้หรือเปล่าวะ
อืม
อืม แบบงงๆเลยนะ ของแท้ครับ เพราะว่ากูก็ยอม เตะกันแบบว่าจัดมากูก็ไม่ได้ มันไม่เล่นเตะนี่แล้วเด็นี่ กูจำได้เลยกูเลี้ยงไปเลยฟ้ากูนี่แบบกูจะใส่ปั้งไอ้หนึ่ง ไอ้หนึ่งเล่นดี
เหมือนยี่เลยอะ
เออบางยี่เรือหลอกยัดแม่แม่งหลอกกูหัวก็ส่ง
เออ
ชนกับเสาอ่ะ ไอ้เหี้ยกูก็เมาเด็
<chuckles>
เมาไม่ว่ามาเจอไอ้ไอ้บ้าเด็
<chuckles>
เขายืนกองหลังเด็
<laughs> ใช่ใช่ๆ
อะไร เย็ดแม่กูรั่วเลยอะไร
ๆๆเออ
คุณเลย
โอ้โหแล้วเตะกันแบบว่าเมามันแล้วนะคือว่าเลือดเลือดสาดกันเต็มขาแล้วว่ะ
<laughs> กิกะ <chuckles> ก็มึงชอบถอดรองเท้าเตะอะไอ้สัส
และกูเนี่ยกูเนี่ยกูอยากจะโชว์ power ว่าเจ็ดมากบ้าเป็นยังไงแล้วเตะแกล้งเตะแม่งเลยเสาเสาอะไรกูเตะหมด
<laughs>
จนเลือดแบบว่า
<laughs>
สาดแล้วว่ะ
อืม
กูก็นึกว่าแม่งจะแบบว่าเออเฮียเก่งกูมั่งวะ แม่งงัดเลยปั๊บ มันงัดลูกเงี้ยมันทำเงี้ยปึ๊บปึ๊บแล้วมันงัดลูกฟุบมันเตะเลยปั้ง
เออ
เข้าท้องกูเด็
<laughs>
ยัดมา มึงรู้เปล่าว่ากูทำยังไง
อืม
กูอยากจะให้พวกมึงเห็นตอนนั้น
<laughs> ทำไงอ่ะ
กูลงไปแล้วกูเอ้ย
<laughs>
ยัดแม่ กูพูดแบบไม่อายเลยยัดแม่เอ้ยยัดแม่ลูกตะโก้อ่ะยัด แม่งโคตรหนักอ่ะ อุ้ยยัดแม่กู เจ็บแม่กูไม่กลัวเลยว่าทรงเซิงจะเสียเหี้ยมันจุกจริงมึงเคยเห็นป่ะครึ่งไข่ครึ่งคล้องอ่ะ เฮ้ย เราก็พยายามลุกขึ้นมา เก่ง เฮ้ยเฮียกูว่ามันไม่เล่นในนี่แล้วว่ะ เราก็กะว่าเดี๋ยวเปิดศึกกับแม่งเลย
อืม
เดินมาเนี่ย ไอ้เฮียกูว่าพวกมึงเลิกเถอะ ไอ้เฮียมึงไม่ไปบอกฝั่งมันบ้างอ่ะ เออเราก็บอกเลยมึงไม่บอกฝั่งมันบ้างอ่ะ กูเนี่ยเดินมาบอกเพื่อความแบบว่ายุติธรรมไม่อยากให้ทะเลาะกันเข้าใจป่ะ คือว่ามึงยอมมันไปดีกว่า มึงพูดได้ยังไงให้กูยอมเย็ดแม่กูเจ้าถิ่นมึงพูดได้ยังไงให้กูยอม เออมึงเชื่อมันเชื่อกูอะมึงยอมมันไปเถอะมึงเลิกไปโจ้ป่ะ เฮ้ย เย็ดแม่นี่ระดับหัวเรือบอกให้กูเลิก ไอ้สัตว์ เย็ดแม่แล้วกูจะเป็นได้ยังไงวะเย็ดแม่ กูจะขึ้นมาได้ยังไงวะ
อืม อ๋อ
ใช่ปะล่ะถูกปะล่ะ
เออ
ตอนนั้นเราก็แบบว่าเข้า ไอ้เหี้ยก็ยังโนเนมอยู่ยังแบบว่าไม่ปึ๊บไอ้เหี้ยเราก็คิดเลยเราก็ไปคุยกับไอ้แห้ว แล้วก็เรียกมาคุยเลยไอ้แห้วก็บอกแห้วไม่ค่อยกล้าคุยเราเลยคุยเลย
อืม
เฮ้ยทำไม แม่มึงไม่ต้องอะไรมากมาย ก็แดนสี่เนี่ยกูอยู่กับมันสองคน โดนปิดโดนปิดฟุบ เอ็ดมาใส่ตวนด้วย ไอ้เฉยอะ
อืม
ไอ้เฉยใส่ตวนจำได้ไหมที่เล่าให้ผมฟัง
อืม เออเล่าให้ฟังแต่ไม่ได้อยู่กับพีเค
ไอ้เฉยเล่าให้ฟังปั๊บ เราก็เลยบอกเฮ้ย ไอ้เหี้ยอย่างนี้มัน โจว่าแม่งไอ้เหี้ยเราก็ไม่ใช่ว่า ยอมคนนะไอ้เหี้ยถ้ากูมีพวกเนี่ยกูยิ่งใหญ่เลยนะ
อืม
เฮ้ยนี่พูดเหมือนแบบว่าเฮ้ยไอ้เจ็ดแม่โจมึงคือถ้ามึงไม่มีพวกไม่เอาไม่รู้หรอกมึงลองมาลองดู
อืม
ใช่ปะล่ะแต่พอฟุบอ่ะเราฟุบก็ไม่ต้องอะไรมากมายเหี้ยฝั่งนู้นเขาเกือบสามร้อยหรือสี่ร้อยคนอ่ะไอ้ยัดแม่ไอ้เหี้ยนี่เขาใส่ตวนด้วย ไอ้ไอ้ไอ้ตามบ้านแม่พี่เพื่ออะไรเขาอยู่เต็มเลย เขาบอกให้หมอบใช่ป่ะ ไอ้เหี้ยนี่ก็ลุกเฉยเลย กูถามเป็นไรปวดท้องอ่ะบอกไม่ใช่ยัดแม่มันลุกเลยแล้วมันก็บอกเลยว่าพวกมึงทุกตัวตนเนี่ย เดี๋ยวอะกูได้หมดหรือจะไงก็ได้จะมาลุมหรือว่าอะไรก็ได้แต่ขอเลขตัวนะ เพราะว่าถ้างั้นกูสู้ไม่ได้แน่ แต่สู้ไม่ได้ก็ต้องลองว่ะกูว่าเอ๊ะแม่แล้วใครเจ้าหน้าที่วิ่งเข้ามาดิเจ้าหน้าที่วิ่งเข้ามาป่ะครับตามมึงจะนั่งไม่นั่ง ฮึมมึงแหมสไตล์ตั้มเฉย ผมจะนั่งได้ไงผมมีแค่สองคนเองพี่ ใช่ป่ะนั่นเท่าไหร่สามร้อย มึงไปได้ยังไง กูถามมึงจริงมึงลุกไปมึงไม่ขาสั่นมั้งอ่ะ ไอ้เหี้ย และนั่นแหละเขาเลยถึงเรียกตั้มบ้านั่นแหละแต่ก็ไม่มีใครเข้ามานะสามร้อย
อืม
ใช่ป่ะมีใครเข้ามา
เละ
ไม่อย่าพึ่งอย่าพึ่งพูดตอนเละตอนนั้นน่ะไม่มีใครเข้ามานะ
เข้าเฮียเลย เออ
แต่หลังผ่านไปไม่รู้ว่าประมาณกี่ชั่วโมงหรือไม่ กี่วันนั่นแหละ ข่าวก็เข้าหูมาอีก ไว้สองตัวเหี้ยน่าเละ
<laughs>
ไอ้ไอ้สดน่าเละแต่ก็แก้ไม่ใช่ว่าไม่แก้เพราะคนคนนี้ไม่มีเสียอยู่แล้ว
อืม
เพราะเขาเป็นคนพูดกับผมเอง เพราะสองคนนี้ไม่มีเสียอยู่แล้ว
อืม
ไปไหนไปด้วยกัน
อืม
ไปแดนเจ็ดก็ไปด้วยกัน แดนห้าก็ไปด้วยกันแดนสองก็ไปด้วยกันเผลอๆนี่ไม่ใช่หรอก มันไปมาหมดแล้ว หนึ่ง
อืม
สองสาม
เออเออ
สี่ห้าหก เจ็ด
หก
ทุกก่อนปล่อยแล้วพอฟุบก็ ไปอยู่ก็เราก็ตามข่าวสารแบบว่ามันก็ข่าวสารมันถึงกันอยู่แล้ววัยหนุ่มมันถึงกันหมดถูกแล้ว
อืม
ก็ประมาณปีห้าสามถ้าจำไม่ผิดห้าสามห้าสองหรืออะไรนี่แหละจำไม่ก็หยุดหยุดสิบปีอ่ะลองคิดดูดิที่วัยหนุ่มอ่ะสิบปีก็เผชิญโลกมาเยอะมาก
อืม อืม
ก็ก็ได้ข่าวตามข่าวตลอดว่าสองคนนี้เป็นยังไง
อืม
อืมก็ให้พวกนั้นเล่าดีฝ่าหมายถึงอ่ะมันก็รู้เหมือนกับเราอะแหละใช่ไหมนะแต่เราอาจจะรู้มากกว่า
อืม อืม
กูก็เลยถึงบอกว่าไองานแผนนั้นอะว่าให้มึงเลิกไปดีฝ่า
<laughs>
ก็พอจะเข้าใจแล้วว่าเลิกไปยังไง เพราะไง ไอ้ไอ้คุณเฉยเขาไม่เลิกแน่
เออใช่ใช่
ถ้าถ้ามึงติดเครื่องเขาก็ไม่เลิกกับมึงแน่
ใช่ คือมันเล่นไม่เลิกใช่
เพราะเผื่อมึงนั่งเฉยๆเนี่ยมึงอาจจะปุ๊บหลับไปเลย
เออ
แต่ก็ไม่เคยโดนนะครับ
นี่
อืมก็ฝาก อี พี ไว้หน่อยครับผม
เออแน่นอน
โธ่ ไอ้เหี้ยเข้าใจอย่างตั้มเฉยตั้มบ้าคนเดียวกันครับผม
ได้ อืม เนี่ยเนี่ยหลายคนอยากอยากฟังไงอยากฟังก็เลยให้โจ้แบบว่าเล่าให้ฟังหน่อยตั้มบีเคเป็นไง หลายหลายฉายานะ
ผมเป็นคนตั้งขึ้นมาเองไอ้ตั้มเฉยอ่ะแต่ของเก่าเขาอ่ะเขาโลโก้ก่อนผม
อืม อืม ตั้มบ้า
ตั้มบ้าครับผม
อืม
น่ะของแท้
เออ
แน่นอน บี เค เค แอนด์ เอส
<laughs> ฝากไว้ด้วยครับ
ผมไม่ได้ว่าพูดเอาใจหรือว่าอะไรนะ
เออ
กลับไปซื้อโทรศัพท์ให้กูด้วย
<laughs> ตัดไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโจ้
ไอ้เหี้ยอย่างก็พ่อกูเลยอ่ะ แต่ก็เพื่อนกันนะนะ
อืม
ผมก็ผิดพลาดมาหลายรอบแล้วใช่ไหม
อืม
แต่ก็มีคนนี้แหละแล้วก็เพื่อนผมอีกไม่กี่คนที่ไม่เคยทิ้งผมเลย
อืม
ไม่เคยทิ้งหลังมาดูเลยไอ้สัส
<laughs>
กูไม่ได้ว่าพูดไม่เคยทิ้งหลังมาดูเลยแต่ในความเป็นจริงในความคิดของเราเฉยๆไง
อืม
ว่าไม่เคยทิ้งหลังมาดู แต่พอมา เดี๋ยว เดี๋ยวจะน้ำตาไหลเอาไว้ เรื่องของเรื่องไอ้เหี้ยให้เงินไปประกันกูไอ้เหี้ยน้ำตาจะไหล ไอ้สัตว์แม่งเหินไปหมดเลยรักแท้เหี้ยอะไรที่พวกมึงต้องการกันเนี่ย เย็ดแม่เหินตังกูไปหมดแล้วไปเยี่ยมกูอือหือ ไอ้ที่บอกอะไรเจองูเจออะไรเอ้ยเดี๋ยวค่อย อี พี หน้าดีกว่านะมันนานไปแล้ว
<laughs>